รอเอาเรา รออะกอรัก กออะนอกัน เรารักกัน <coughs> ทอเออเธอ กออะบอกับ ฉออะนอฉัน เธอกับฉัน ปอไอไป ซออือซือไม้โทซื้อ ออาอา หออาลอหาร ไปซื้ออาหาร ผออึงอพึง ไม้โทผึ้ง บออินอบิน ปอไอไป ผึ้งบินไป รอโองอโรง รอเอียนอเรียน ขอองอของ รอเอาเรา โรงเรียนของเรา ฝอโอนอฝน มันไม่มีสระโอนะครับ แต่ว่าเราต้องอ่านเป็นสระโอนะครับ ฝอโอนอฝน ตอโอกอตก ดอแอดอแดด ออกออก ฝนตกแดดออก ยอโอกอยก มออือมือ ขออึนอขึนไม้โทขึ้น ยกมือขึ้น ฉออะนอฉัน กออินอกิน ผออะกอผัก ฉันกินผัก นอองอนอง ไม้โทน้อง ดออือมอดืมไม้เอกดื่ม นอโอมอนม น้องดื่มนม พออพอไม้เอกพ่อ นออนอนอน หอลออะบอหลับ พ่อนอนหลับ